สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ ประมาณตีห้ากว่าๆครับ เกือบหกโมงแล้วล่ะพี่น้องตีห้าสี่สิบครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาตกปลาหน้าดินคือเก่าครับ ลงมาได้เช้าแน่เนาะ <coughs> เพราะว่ามื้อนี้ต้องไปเฮ็ดงานครับ ตกฮอดประมาณสักแปดโมงครึ่งก็น่าจะกลับแล้วครับพี่น้อง ผมเอาลงมาทั้งหมดเนี่ย ห้าคันครับกับคันน้อยคันน้อยผมตกเป็นตุงติ่ง อีกสี่คันผมตีตะกร้อหน้าดินไว้เนาะครับ ก็มาลุ้นนำกันเบิ่งครับนี่ฟ้าก็เริ่มจะสว่างขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบหกโมงแล้วเนาะ ว่าจะมีผลงานบ่ลมแห้งแต่เช้าครับมื้อนี้อากาศหนาวแห้งพี่น้อง หนาวแห้งผมใส่เสื้อสามตัวเลย บ่รู้ว่าปลาจะเข้าบ่ครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ ลมก็ลมอีกต่างหาก มาทรมานเจ้าของอีกครับ <laughs> ลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมจักโตบ่ครับ เหมือนจะมีอาการครับพี่น้อง ขั้นที่สองครับ ดึงคอยจ้ะ อยู่อยู่ครับ น่าจะตัวน้อยครับ ปลากระแยงครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ มันก็ยังบ่ทันแจ้งบ่ได้ครับฟ้ายังมืดอยู่ มาแล้วครับปลากระแยงตัวใหญ่เลยครับ <laughs> มันๆครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ อ้าว เอาอยู่บ่อยู่อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับตัวแรกเท่า นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกเข้ามาแล้วครับเป็นปลาเพียหรือว่าปลากาครับ ใส่งามเลยครับตัวนี้ ผากระบไดเอามาพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยครับ ท่านนี้ผมตีหิมหิมฟังนี่ครับไกลๆฟังก็จมูก <laughs> มันมันครับพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกมาแล้ว เอาอยู่อยู่ครับอยู่อยู่ หายแล้วเนาะพี่น้อง เอาอยู่ครับอยู่ กระดิ่งตกน้ำแล้วพี่น้องเลย ตัวนี้เป็นตะโกครับ ตะโกครับก็จมูกอีกแล้วพี่น้อง กระดิ่งตกน้ำเลย ดึงขั้นเก่าครับพี่น้องสายย่อนเลย ดึงเทื่อเดียวดึงกระชากเลยน่าจะบ่อยู่ละ บ่อยู่อีหลีครับ ปลาเอียงบูพี่น้อง ดึงแบบดึงแห้งเลยครับดึงกระชากไปเลยเมื่อกี้นี้แต่ว่าดึงเทื่อเดียวเลย เอาละครับเอา ดึงแนวนี้พี่น้องดึงเนิบๆมันจะตกน้ำ เอ้า เบาแท้บัดพี่น้อง อยู่อยู่บ่ โอ้ เป็นปลาคูล่ามครับ ว่าอยู่ดึงแปลกๆแต่ว่าถือว่าตัวใหญ่เลยปลาคูล่ามครับ ใส่สวยครับ แล้วแต่มอง ก็จะเอิ่นด้วยบ้านของเอิ่นปลาคูล่ามครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็เกือบแปดโมงแล้วครับพี่น้อง เงียบครับเงียบยาวเลย แดดเริ่มออกผมว่าปลามันจะเข้า กลับกลายเป็นเงียบเฉย ก็จังถารุ่นมึงจะจะเข้าครับพี่น้อง ที่มีผลงานมาเพิ่มให้เฮาได้รับชมบ่ครับ อากาศหนาวแห้งครับ จนสิแปดโมงแล้วยังหนาวอยู่พี่น้องเลย เอาอีกแล้วครับ อยู่บนนอกพี่น้องคือเบา โอ้ มาอีกตัวแล้วครับ ปลากุลามครับเหมือนเดิม ผมว่าอยู่คือเบาแท้เกาะจมูกเลยสอดทะลุเลยครับ มันๆครับ เอาอีกแล้วครับ มีน้ำหนักครับตัวนี้มีน้ำหนัก ปลายังนอ มาอีกแล้วครับ ปลาเพียอีกแล้วครับพี่น้อง เพียน้อยครับ มันๆครับเก็บอีกแต้มหนึงครับพี่น้อง กินอยู่ในฝั่งนี่ ครับก็ตีลงไปไม่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จักหน่อยนี่ก็น่าจะกลับแล้วล่ะครับ ลมเริ่มมาแห้งแล้วครับ เริ่มสายลมเริ่มแห้งเนาะครับ ถ้ารุ่นอีกจักนิดนึงเบิ่งเพื่อได้เพิ่มครับ เงียบไปแล้วครับ ผมก็ทยอยเก็บน้ำแน่แล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน มื้อนี้เฮาครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หมานอยู่เด้แต่ว่า ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับนี่ครับปลา ผลงานเฮา เป็นปลาเพียสองแต้ม ปลากระมังตัวหนึ่งครับแล้วก็ ตะโกกตัวหนึ่งปลา คุล่ามสองตัวครับ เดี๋ยวผมยกให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้องหมานครับหมานหมาน ถือว่าโอเคเลยในหลายตัวเลยครับ อย่าเวลาก็ หกโมงครับหกโมงมาหอด แปดโมงครึ่งครับ เราตกไปทำงานต่อเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ปลากินแล้วครับพี่น้องท่านนี้ ดึงแล้วเดี๋ยวผมเอาปลาให้เบิ่งอีกก่อนตัวหนึ่ง ปลาดึงพอดีครับจ้างเก็บจ้างเก็บ อ่าอยู่ครับอยู่ เป็นปลาเพียอีกแล้วครับ ครับพี่น้อง มาอีกแต้มครับจ้างเก็บพอดี มันมันครับ เก็บเรียบร้อยครับ กลับบ้านครับพี่น้องมาเพิ่งผลงานกันอีกรอบครับ นี่ครับผลงานเฮา ช่วงนี้ปลาเพียปลากาเขาดีครับแต่ว่าตัว ก็ตัวน้อยตัวน้อยตัวใหญ่ครับผู้เพิ่นมาบางมือเพิ่นก็ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวละกิโลสองกิโลครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับขอบคุณ พี่น้องทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจนำนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ